ไม่มีเรา ในอารมณ์ ไม่ว่าอารมณ์นั้นจะเป็นอารมณ์อะไรก็ตาม ไม่มีเราในอารมณ์ ไม่ใช่เราไม่มีอารมณ์ แต่ว่าไม่มีเราในอารมณ์ อารมณ์ที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกอดีตอนาคตปัจจุบัน ไม่มีเรา นะครับ ไม่มีเราในอารมณ์ แล้วก็อารมณ์ไม่มีในเรา อารมณ์ไม่ใช่เรา เราไม่ใช่อารมณ์ อารมณ์ไม่ใช่ตัวตน ตัวตน อารมณ์ไม่มีตัวตน ตัวตนไม่มีในอารมณ์ อารมณ์เป็นเพียงสิ่งที่ผัสสะ เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราไม่มี ก็ไม่มีเราในอารมณ์ นะครับ ไม่มีเราในอารมณ์ นะครับ ไม่มีเราในอารมณ์ เพราะว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้น อารมณ์ที่ตั้งอยู่และอารมณ์ที่ดับไป ไม่มีเรา และชีวิตนี้คืออารมณ์นะครับ ก็ไม่มีเราในชีวิตในอารมณ์ อารมณ์โลกก็ไม่มีเรา อารมณ์ธรรมก็ไม่มีเรา ทุกวันนี้ นะสิ่งที่เรียกว่าดินน้ำลมไฟอากาศ ไม่มีเรา ในดินน้ำลมไฟอากาศนะครับ ไม่มีเราในอารมณ์ทั้งหมด ไม่ว่ารูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ไม่มีเราในอารมณ์ทั้งหมดทั้งสิ้น นะครับ เพราะว่าทุกๆอารมณ์นั้นเป็นเพียง สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ซึ่งอารมณ์มีอยู่ตลอดเวลาทั้งภายในและภายนอก แต่ทุกๆอารมณ์นั้น มันก็เป็นสักว่าอารมณ์ ไม่มีใครเป็นเจ้าของอารมณ์ ไม่มีใครเป็น ตัวตนในอารมณ์ นะครับ ทุกๆอารมณ์เกิดขึ้นแล้ว ก็ตั้งอยู่ไม่นานก็ดับไป หรือแม้แต่ธรรมารมณ์อารมณ์ในใจที่มันเกิดขึ้นก็ตั้งอยู่ไม่นานก็ดับไป ทุกๆอารมณ์เป็นเพียงสักว่าอารมณ์ ฉะนั้นเมื่อเราเห็นอารมณ์แล้วเราก็ ปล่อยผ่านนะครับ ไม่ต้องทำอะไร เพราะเดี๋ยวมันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่และมันดับไป มันไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่มีตัวตนถาวรนะครับ เพราะอารมณ์นั้นเป็นธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ธรรมชาติที่ไม่มั่นคง ไม่คงที่นะครับ ฉะนั้นเราจะเอาอะไรเป็นแก่นสารเป็นสาระ ในตัวตนไม่ได้ เพราะว่าทุกๆอารมณ์ ยิ่งอารมณ์โลกเราจะเห็นชัดว่าทุกวันนี้ ไม่ว่าโลกเสมือนจริง โลก ความเป็นจริงหรือโลกสมมุติ ก็เป็นเพียงอารมณ์คือแสงสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่เกิดขึ้นชั่วคราวตั้งอยู่ชั่วคราวและดับไปชั่วคราว แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตอัปเดตเวอร์ชันใหม่ นะครับรีไซเคิลใหม่ อารมณ์ก็เกิดขึ้นอีกตั้งอยู่อีกดับไปอีก ฉะนั้นอารมณ์จึงไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา อารมณ์จึงมีสภาพที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้ นะครับเราก็เลยไม่ต้องไปทุกข์กับอารมณ์ใครๆ จะอารมณ์ดีไม่ดี อารมณ์ น่าปรารถนาไม่น่าปรารถนาก็สักว่าอารมณ์ ไม่ไปยินดียินร้ายในอารมณ์ไม่ไปสุขไปทุกข์ในอารมณ์นะครับเพราะว่าทุกอารมณ์นั้นเป็นของชั่วคราว นะครับ อารมณ์ทุกอารมณ์นั้นทำให้คนเราลุ่มหลงได้หมดเราต้องรู้ทันอารมณ์นะครับอารมณ์กำหนัด อารมณ์ขัดเคือง อารมณ์ลุ่มหลงอารมณ์มัวเมา มันเกิดชั่วคราวเราเอาเป็นที่พึ่ง ไม่ได้นะครับเอาเป็นที่ระลึกนะครับเป็นที่อยู่ที่อาศัยไม่ได้ แม้แต่อารมณ์ของฌาน ของสมาธิ นะครับ จะเรียกว่าติดสุข ติดอารมณ์นั้นมันติดไม่ได้เพราะธรรมชาติมันมีอายุไขมันคือเกิดและดับเจริญและเสื่อมมีและหายไป ฉะนั้นเราจะไปติดอารมณ์ไม่ได้เลยเพราะอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ ความไม่แน่ความเปลี่ยนแปลงเราจะไปยึดถือว่าอารมณ์นี้ดีเดี๋ยวอารมณ์ใหม่เกิดขึ้นไม่ดีละฉะนั้นเราจึงสักว่าอารมณ์ไว้ก่อน นะครับเราก็เลยไม่ ดีใจเสียใจกับอารมณ์ต่างๆไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ยินดียินร้ายกับอารมณ์ต่างๆ เพราะทุกอารมณ์มันเหมือนเป็นของหลอกลวง นะครับหลอกให้เรา พอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจยินดียินร้าย เขาเรียกว่าทำให้เราหลงอารมณ์ เราก็รู้เท่าทันอารมณ์แล้วก็ เห็นอารมณ์นะครับเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป เมื่อเห็นอารมณ์แล้วเราก็ ไม่เป็นไปตามอารมณ์คือไม่ กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลงไม่ยึดถืออารมณ์เห็นอารมณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอารมณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะครับมันก็จะผ่านมาผ่านไปเกิดดับสักว่าอารมณ์นะครับก็จะไม่ติดอารมณ์ไม่หลงอารมณ์ ทุกๆอารมณ์นะครับเราจะต้องเข้าใจว่ามัน ไม่แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงมันยังไม่แน่มันเกิดมันดับมันเจริญมันเสื่อมมีและหายไปได้ ฉะนั้นท่านจึงไม่ให้เราหลงอารมณ์ให้เห็นอารมณ์เป็นเพียงปัจจัยปรุงแต่งที่เกิดขึ้น ชั่วคราว ตั้งอยู่ชั่วคราวระดับไปชั่วคราว ไม่ว่าอารมณ์จะหยาบปาณีตละเอียดสักปานใด นะครับ ก็เป็นสักว่าอารมณ์ นะครับ ก็เลยรู้เท่าทันอารมณ์ไว้ เมื่อรู้เท่าทันอารมณ์ เราจะได้ไม่หลงอารมณ์นะรู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ก็จะไม่เพลินในอารมณ์ ไม่อยากในอารมณ์ ไม่พอใจในอารมณ์นะครับ ไม่ยึดถือในอารมณ์ ไม่กำหนัดในอารมณ์ เพราะทุกๆอารมณ์นั้นมันเป็นของ เหมือนของเด็กเล่น อารมณ์ของเด็ก อารมณ์ของผู้ใหญ่ก็เป็นของชั่วคราวหมด นะครับ ทุกเพศทุกวัย ไม่มีอารมณ์ไหนที่มั่นคงยั่งยืนยาวนาน เที่ยงแท้ ทุกอารมณ์มีเกิดมีดับ มีเจริญมีเสื่อม เปลี่ยนมาเปลี่ยนไป เอาแน่นอนไม่ได้ ท่านก็เลยไม่ให้เราติดอารมณ์ นะครับ ไม่ให้เราเพลินในอารมณ์ นะครับ ไม่เพลินในอารมณ์นะครับ แล้วเราก็จะไม่ เพลียไม่เหนื่อย ไม่เบื่อ ไม่เซ็ง ไม่เหงา ไม่ว้าเหว่ ไม่เดียวดาย ก็เรียกว่าไม่เพลิน นะครับ อารมณ์ปกติคนเรามีอารมณ์อยู่สองประเภท คืออารมณ์ที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ นะครับ หรือว่าอารมณ์กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา ทุกๆอารมณ์นะครับ เราต้องไม่เพลิน นะครับ ถ้าเราเพลินเมื่อไหร่ เราจะทุกข์นะครับ จะทุกข์ นะครับ ว่าจะขาดสติ เสียสมาธิ และหมดปัญญา นะครับ การที่จะให้กายใจตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงานเบาอ่อนโยน กับซึ่งอารมณ์ ที่เป็นกุศลก็เกิดดับ นะครับ อารมณ์เกิดดับ นะครับ อารมณ์ไม่เที่ยง อารมณ์เปลี่ยนแปลง อารมณ์แปรปรวน สักว่าอารมณ์ นะครับ รู้อารมณ์ก็สักว่ารู้ เห็นอารมณ์ก็สักว่าเห็นอารมณ์ ได้ยินก็สักว่าได้ยินอารมณ์ ทราบก็สักว่าทราบอารมณ์ นะครับ ทุกๆอารมณ์เป็นสักว่ารู้ สักว่าเห็น สักว่าได้ยิน สักว่าทราบ กายก็สักว่ากาย เวทนาก็สักว่าเวทนา จิตก็สักว่าจิต ธรรมก็สักว่าธรรม ทุกๆอารมณ์เป็นสักว่าอารมณ์หมดนะครับ ไม่มีอารมณ์ไหนเลยที่ว่าจะ ยึดติดยึดถือยึดมั่นนะครับ ได้ หรือว่าจะอยู่กับเราตลอดไป ไม่มี นะครับ จะอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์ดีใจเสียใจ อารมณ์พอใจไม่พอใจปลื้มใจภูมิใจ เกิดและดับหมด นะครับ ให้รู้เท่าทันอารมณ์ นะครับ แล้วก็รู้จักอารมณ์ รู้แจ้งอารมณ์ รู้ทั่วถึงอารมณ์ จะได้ไม่หมกมุ่นกับอารมณ์ นะครับ จะได้ไม่ ห่วงอารมณ์กังวลอารมณ์นะครับ ทุกๆอารมณ์เราจะต้องรู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อรู้เท่าทันแล้วมันก็จะเกิดแล้วก็ดับไป ไม่มีเราในอารมณ์ ไม่เป็นไปตามอารมณ์นะครับ ไม่มีเรา ไม่มีของเรา ไม่มีตัวของเราในอารมณ์ รู้เท่าทันอารมณ์นะครับ เราจะหมดทุกข์หมดกังวล หมดความเครียด หมดความวิตกกังวล เพราะทุกอารมณ์นะถ้าเรารู้ทันแล้วมันก็ ดับหมด นะครับแต่ถ้าไม่รู้ว่าทำอารมณ์อารมณ์มันขยายอารมณ์มันมาก นะครับมันก็จะ รักโลภโกรธหลงยึดติดยึดถือยึดมั่นนะครับคิดพูดทำไปตามอารมณ์ นะครับเราต้องตัดอารมณ์ ก่อนที่อารมณ์จะต้องเอามาคิดพูดทำหรือว่าจดจ่อจดจ้องกำหนดเพ่งพิจารณา ในการดูฟังดมกลิ่นและสัมผัสซึ่งมันเป็นทุกข์หมดถ้าเราแช่อารมณ์ เราเพลินในอารมณ์นะครับเราติดในอารมณ์เนี่ยทุกข์หมด ท่านก็เลยให้เรานั้น ตัดอารมณ์ นะครับเมื่อตัดอารมณ์ได้เราก็ไม่จมไม่แช่ไม่หมกมุ่นไม่กำหนดเพ่งพิจารณาอารมณ์อยู่ นะครับเพราะว่าอารมณ์นั้น มัน ทำให้คนเรานั้น เป็นทุกข์ได้ ครับอย่างเหลือเชื่อเพราะว่าถ้าเราพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจยินดียินร้าย ดีใจเกินเสียใจเกินสุขเกินทุกข์เกินเนี่ยกำหนัดเกินขัดเคืองเกินลุ่มหลงเกินมัวเมาเกินคำว่าเกินคือมันอันตรายมันทำให้ขาดสติทำให้เสียสมาธิ ทำให้วุ่นวาย ท่านก็เลยให้เรานั้น ตัดอารมณ์ เมื่อตัดอารมณ์ได้เราก็จะสงบเรียกว่าสงบสติอารมณ์ได้ แต่ถ้าเราตัดอารมณ์ไม่ได้มันจะสงบสติอารมณ์ไม่ได้ มันก็จะ คิดพูดทำด้วยความพอใจไม่พอใจรักชังเกลียดโกรธกลัวอิจฉาริษยาหึงหวง โลภอยากได้พยาบาทเบียดเบียน มันมีแต่ปัญหา นะครับ ท่านก็เลยให้เราตัดอารมณ์ตัดอารมณ์ได้ตัดใจได้สติดีปัญญาดีสมาธิดีชีวิตก็ดีนะครับ ให้เราตัดอารมณ์ไว้เสมอ นะครับตัดอารมณ์แล้วมันไม่ต้องไปกังวลเรื่องความคิดเพราะถ้าไม่มีอารมณ์มันไม่คิดไม่มีอารมณ์มันก็ไม่คิดไปไม่ต้องรู้สึกอะไร ไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องทำอะไรให้ตัวเองและผู้อื่นลำบากด้วยความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงเมา หรือว่าความยินดียินร้ายความพอใจไม่พอใจความชอบความชังความตื่นเต้นตกใจกลัว ซึ่งทุกอารมณ์มีผลกับ ร่างกาย ทำให้ร่างกายหน้าเขียวหน้าเหลืองหน้าแดงทำให้ร่างกายนั้นกระสับกระส่ายกระวนกระวาย แต่เมื่อใดเราตัดอารมณ์ นะครับก็เป็นการตัดกิเลสตัดกรรมตัดวิบากไปด้วย ทำให้เราไม่ต้องชดใช้กรรมชดใช้กิเลสชดใช้วิบากกันต่อไปในอนาคตนะครับ ตัดอารมณ์นะครับตัดอารมณ์แล้วเราจะสงบได้ นะครับเหมือนตัดหัวงู นะครับเราก็ไม่ต้องกลัวพิษจากงู แต่ถ้าหากเราไม่ ตัดอารมณ์อารมณ์มันเป็นพิษ นะครับเป็นยาพิษเราคืนกินสัมผัสดมกลิ่น ลิ้มรสสัมผัส นะดมทา มันเป็นพิษหมดพิษทางหูทางตาทางจมูกลิ้นกายใจ พิษมันทำให้ร้อนให้เผ็ดให้วุ่นวายให้อยู่ไม่สุขนะครับ ท่านก็เลยให้เรานั้นตัดอารมณ์ เมื่อตัดอารมณ์ได้เราก็ใจก็สบายใจก็สงบเย็น นะครับตัดอารมณ์แล้วไม่ต้อง ครุ่นคิดไม่ต้องพูดตอกย้ำ ไม่ต้องทำอะไรซ้ำซาก ตัดอารมณ์แล้วก็สติดี สมาธิดีปัญญาดีชีวิตดี ครับเมื่อตัดอารมณ์ได้ก็จะไม่มีหนี้ไม่มีทุกข์ นะครับไม่มีเจ้ากรรมนายเวรไม่มีมารไม่มีวิบาก ตัดอารมณ์ ครับชีวิตก็จะอิสระ นะครับตัดอารมณ์ได้ชีวิตอิสระเลยชีวิตก็หมดโทษพ้นโทษพ้นทุกข์พ้นเวรพ้นกรรม หมดหนี้หมดสินหมดภาระหมดปัญหาหมดความกังวล นะครับ ตัด อารมณ์ เป็นการตัดกรรมตัดกิเลสบาปตัดความคิดกรรมผู้กระทำ ไม่ต้องมีเจตนาภาษามนสิการ สังขารก็ระงับ นะครับ บุญกุศลก็เติบโตกรรมก็ละลายหายไป นะวาสนาบารมีก็เกิดขึ้น นะก็เลยไม่ต้อง อะไรอาวรณ์กับโลกกับชีวิต สังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมเป็นอารมณ์หมดเมื่อเราตัดอารมณ์ทีเดียวก็ตัดได้ทุกอย่าง ไม่ต้องมาสอบอารมณ์ไม่ต้องมา สอนเรื่องอารมณ์ไม่ต้องทำอารมณ์อีกนะครับไม่ต้อง อย่างนั้นแล้วมันต้องสอบอารมณ์อยู่เรื่อยตัดอารมณ์ไม่ต้องเรียนไม่ต้องสอบไม่ต้องสอนอารมณ์ นะครับตัดไปเลย จะได้หมดเรื่องหมดราวจะได้จบจบกันไปนะครับตัดอารมณ์อดีตอนาคตปัจจุบัน นะครับตัดอารมณ์ที่น่าปรารถนาไม่น่าปรารถนาอิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์ ตัดอารมณ์ที่เป็น โลกธรรม โลกวัชชะนะครับจะได้ไม่ค้างอารมณ์ไม่ค้างอารมณ์ไม่เสียอารมณ์ไม่บูด ตัดทุกอารมณ์นะครับอารมณ์ รักอารมณ์ชังอารมณ์เกลียดอารมณ์โกรธอารมณ์กลัว ทุกอารมณ์นะครับมันมี โทษมีทุกข์ มีปัญหามีเรื่องราวอยู่ในนั้นหมด ฉันก็เลยต้องตัดอารมณ์จะได้สงบสติอารมณ์ได้ ชีวิตก็เลยไม่กระทบกระทั่งไม่เบียดเบียนไม่ยุ่งยากไม่เดือดร้อนกับตัวเองและผู้อื่นนะครับ ตัดอารมณ์ นะครับตัดอารมณ์ดีๆตัดอารมณ์แล้ว ชีวิตก็ไม่ต้องกังวลกับการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการได้การมีการเป็นหรือไม่ เพราะชีวิตมันก็อยู่ถึงวันตาย ครับเมื่อเราตัดอารมณ์ได้ตายก็นิพพาน ครับก็เป็นนิพพานตัดอารมณ์แล้วก็นิพพานแหละ นะครับนิพพานเป็นอนารมณ์คือไม่มีอารมณ์ ไม่มีจิต นะครับถ้ายังมีอารมณ์ก็มีจิตมีจิตก็ยังมีอารมณ์ ก็ตัดอารมณ์ซะ นะครับไม่ต้องมีอารมณ์กายอารมณ์เวทนาอารมณ์จิตอารมณ์ธรรม อารมณ์กายเวทนาจิตธรรมตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์อดีตอนาคตปัจจุบันธรรมารมณ์ทั้งหลาย ตัดอารมณ์นะครับตัดอารมณ์แล้วชีวิตจะสว่างไสว นะครับชีวิตจะว่างโว่งโล่งโปร่งเบาสบาย ตัดอารมณ์แล้วมองไปไหนทางไหนก็สว่างไปหมด เพราะว่าไม่ติดอารมณ์ ไม่ตันกับอารมณ์ไม่จมไม่แช่ไม่หมกมุ่นอยู่กับอารมณ์ใดๆแม้แต่หนึ่งอารมณ์หรือหลายอารมณ์หรือทุกอารมณ์ ตัดอารมณ์ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ แล้วจะเป็นสุขพ้นทุกข์ นะครับ ตัดอารมณ์ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับตัดอารมณ์ ตัด